สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษาอังกฤษจากพระคัมภีร์ไบเบิลกับครูแมนดี้ทาง Made for More Channel นะคะ รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านพระคัมภีร์ไบเบิล โดยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคริสเตียน ก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับหัวข้อรายการวันนี้ก็คือ He Heals the Sick หรือพระองค์รักษาคนป่วยให้หาย ซึ่งพระองค์ก็หมายถึงพระเจ้านั่นเองค่ะ พระคัมภีร์บอกเราว่า พันธกิจสำคัญอย่างหนึ่งของพระเยซู ซึ่งก็คือพระเจ้าในร่างมนุษย์ ก็คือการรักษาคนป่วยให้หายจากโรคภัยต่างๆ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์จากข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการรักษาคนป่วยของพระเจ้ากันนะคะ ก่อนจะเข้าเรื่องคำศัพท์ คริสเตียนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอด คือรอดพ้นจากบาปและความตาย ทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์ แต่คริสเตียนจำนวนมากในปัจจุบันจะลืมไปแล้วว่าพระเยซูยังรักษาคนป่วยให้หายด้วย ในพระคัมภีร์บอกเราว่า ตลอดระยะเวลาเกือบสามปีในการทำพันธกิจของพระเยซูบนโลกมนุษย์นั้น สิ่งที่พระองค์ทำมากที่สุดก็คือการรักษาคนป่วยให้หาย ในพระคัมภีร์ส่วนที่เป็น Gospel หรือพระกิตติคุณ พระเยซูรักษาคนป่วยที่มารวมตัวกันเป็นจำนวนมากๆ ถึง สิบเจ็ด ครั้ง และรักษาคนที่มาคนเดียวหรือสองคนถึง สี่สิบสอง ครั้งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ The New Testament หรือพันธสัญญาฉบับใหม่ ต้นฉบับถูกเขียนด้วยภาษากรีก และคำว่า sozo ในภาษากรีก ก็แปลว่า ช่วยรอด หรือ save ทำให้สมบูรณ์ หรือ make whole แล้วก็รักษาให้หายป่วย หรือ heal เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ฉบับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่แปลมาจากภาษากรีก ทุกครั้งที่มีการใช้คำเหล่านี้ ไม่ว่าคำว่าช่วยรอด ทำให้สมบูรณ์ หรือรักษาให้หายป่วย ก็ล้วนแล้วแต่มาจากคำว่า sozo ทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นการรักษาให้หายป่วย จึงเป็นส่วนหนึ่งของความรอดด้วย เมื่อเรารับเชื่อพระเยซู เราได้รับความรอด นั่นก็คือเราได้รับการรักษาให้หายป่วยด้วยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ในข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการรักษาให้หายป่วยกันนะคะ First Peter two twenty-four By his wounds you were healed. หนึ่งเปโตร สอง ยี่สิบสี่ ด้วยบาดแผลของพระองค์เจ้าได้รับการรักษาให้หายแล้ว บาดแผลในที่นี้ก็คือบาดแผลจากการที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนนั่นเองนะคะ การสละชีวิตของพระเยซูก็เพื่อไถ่บาปให้เรา ให้เราได้รับความรอด แล้วก็รักษาเราให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยค่ะ ศัพท์ที่น่าสนใจในข้อพระคัมภีร์นี้ก็คือคำว่า wound ค่ะ wound เป็นทั้งคำนามและคำกริยานะคะ เมื่อเป็นคำนาม wound แปลว่าบาดแผล เท่ากับ injury เมื่อเป็นคำกริยา wound แปลว่าทำให้บาดเจ็บ เท่ากับคำว่า injure Psalm one oh seven twenty He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. สดุดี ร้อยเจ็ด ยี่สิบ พระเจ้าใช้พระวจนะไปรักษาพวกเขา และปลดปล่อยพวกเขาจากความหายนะ พระวจนะก็คือคำพูดและคำสอนของพระเจ้า ซึ่งก็รวมถึงพระคัมภีร์ด้วยนะคะ พระเจ้าใช้หลากหลายวิธีมากในการรักษาเรา ในพระคัมภีร์ ครั้งหนึ่งมีทหารโรมันมาหาพระเยซู ขอให้พระเยซูรักษาลูกน้องของเขาที่ป่วยอยู่ พระเยซูยินดีที่จะไปที่บ้านของเขา แต่ทหารผู้นี้ก็บอกว่า ขอเพียงให้พระเยซูเอ่ยพระวจนะออกมา เขาก็จะเอาไปบอกต่อกับลูกน้องเขา เขาเป็นเจ้านาย สั่งอะไรลูกน้องก็จะทำตาม ดังนั้นถ้าเขาเอาคำพูดของพระเยซูไปสั่งลูกน้อง เขาก็เชื่อว่าลูกน้องจะหายป่วย ซึ่งพระเยซูก็ประทับใจในความศรัทธาของทหารนายนี้มาก จึงสั่งให้เขากลับบ้านไป บอกเขาว่าเขาจะได้ทุกอย่างตามที่เขาเชื่อ แล้วลูกน้องของเขาก็หายป่วยในชั่วโมงนั่นเองค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ มีคำว่า deliver เป็นคำกริยา แปลว่า ปลดปล่อย ทำให้เป็นอิสระ เท่ากับคำว่า liberate release free คำว่า destruction เป็นคำนาม แปลว่า ความหายนะ การทำลาย เท่ากับคำว่า demolition devastation Isaiah fifty-four seventeen No weapon formed against you will prosper. อิสยาห์ ห้าสิบสี่ สิบเจ็ด ไม่มีอาวุธใดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้กับเจ้าจะชนะเจ้าได้ อาวุธในที่นี้รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย และอุปสรรคต่างๆในชีวิตด้วยนะคะ คำศัพท์ที่น่าสนใจก็มีคำว่า form form เมื่อเป็นคำนามก็แปลว่า แบบฟอร์ม หรือรูปแบบนะคะ ที่เรารู้จักกัน ในที่นี้ form เป็นคำกริยา แปลว่าทำขึ้น สร้างขึ้น เท่ากับ make produce create คำถัดไปคำว่า prosper เป็นคำกริยา เราเคยเจอแล้วนะคะคำนี้ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง แปลว่า รุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ เท่ากับคำว่า flourish succeed Exodus twenty-three twenty-five God will bless your food and your water. He'll take the sickness away from the midst of you. อพยพ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า พระเจ้าจะอวยพรอาหารและน้ำของเจ้า พระองค์จะเอาความเจ็บป่วยออกไปจากท่ามกลางพวกเจ้า ข้อพระคัมภีร์นี้ครูแมนดี้ใช้เป็นการอธิษฐานก่อนทานอาหารนะคะ ก็จะอธิษฐานว่า God will bless my food and my water. He'll take the sickness away from me. นะคะ ก็เปลี่ยนจาก you เป็น me ซะ เวลาคุณอธิษฐาน ถ้าเป็นภาษาไทย คุณก็อธิษฐานไปว่า พระเจ้าจะอวยพรอาหารและน้ำของลูก พระองค์จะเอาความเจ็บป่วยออกไปจากลูก อะไรทำนองนี้นะคะ หรือจะใส่ชื่อของคุณก็ได้นะคะ ก็ว่าไป คำศัพท์ที่ดีมีคำว่า bless นะคะ เป็นคำกริยา แปลว่า อวยพร เท่ากับ anoint grant คำต่อไปก็คำว่า midst เป็นคำนาม แปลว่า ท่ามกลาง ใจกลาง เท่ากับคำว่า middle center core Hebrews thirteen eight Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Hebrew สิบสาม แปด พระเยซูคริสต์ยังเหมือนเดิมในวันนี้ เมื่อวานนี้ และชั่วนิจนิรันดร์ เห็นไหมคะ พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเยซูเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ดังนั้น ถ้าพระองค์เคยรักษาคนป่วยในอดีต นั่นก็หมายความว่า พระองค์ยังคงรักษาอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจก็คือคำว่า forever ซึ่งเป็นได้ทั้งคำ adjective และ adverb นะคะ ทั้งคำคุณศัพท์และคำวิเศษนะคะ forever แปลว่าชั่วนิรันดร์ เท่ากับคำว่า everlasting eternally ก่อนจากกันในวันนี้ ขออธิษฐานให้กับพวกเราทุกคนก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเสียสละของพระเยซู ที่ทำให้พวกเราได้รับความรอด และการรักษาให้หายจากความเจ็บป่วย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมและฟังคลิปนี้ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคน และหากใครมีความเจ็บป่วย ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ขอพระเจ้ารักษาพวกเขาให้หาย ตามที่พระองค์ได้สัญญาไว้ By your wounds we were healed. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้ปัญญาและนำทางในการใช้ชีวิตในทุกๆวันแก่พวกเราทุกคน ขอให้พวกเรามีแรงดลใจที่จะแสวงหาพระเจ้าในทุกเวลา ในนามพระเยซู เอเมน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกัน คลิปนี้ก็เว้นระยะห่างไปนานพอสมควรนะคะ เพราะเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ดังนั้นถ้ามีความผิดพลาดอะไร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้ามีคำถามหรือต้องการให้อธิษฐานอะไรให้ ก็เขียนในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าอยากให้กำลังใจกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ พระเจ้าอวยพระพร สวัสดีค่ะ